สวัสดีค่ะ คือว่า ดิฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย พอดีว่าทางที่ฉันมามีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็เลยทำให้มาสัมภาษณ์งานสาย อ่ะ นี่ค่ะ
แต่ว่า นี่มันเลยเวลาสัมภาษณ์งานของเราเรียบร้อยแล้วนะ และที่สำคัญบริษัทของเราไม่ต้องการพนักงานที่ไม่ตรงต่อเวลา
คุณคะ ฉันขอร้องเถอะนะคะ คุณให้โอกาสฉันสักครั้งเถอะค่ะ ถ้าฉันยังหางานไม่ได้ พ่อของฉันก็คง
พอพอพอไม่ต้องพูดละ ไหน เอาใบสมัครงานของเธอมาให้ฉันดูสิ
นี่ค่ะ
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย เธอยังไม่มีประสบการณ์ด้านการทำงาน และยังเรียนไม่จบปริญญาอีกด้วยเนี่ยนะ
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีโอกาสได้เรียนปริญญา แต่ว่าฉันสามารถทนความลำบากได้ทุกอย่างเลยนะคะ
เธอรู้ไหม คนที่มาสัมภาษณ์งานทั้งหมด เธอเป็นคนที่มีประสบการณ์และการศึกษาน้อยที่สุด พอเถอะพอเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรละอ่ะ รีบไปได้แล้ว บริษัทของเราไม่ต้องการพนักงานอย่างเธอ
คุณคะ ฉันขอร้องเถอะนะคะ คุณให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะค่ะ
ฉันบอกแล้วไง บริษัทของเราไม่ต้องการพนักงานอย่างเธอ
คุณช่วยพิจารณาดูอีกทีเถอะนะคะ
นี่เธอ ถ้าขืนเธอยังไม่ยอมออกไปอีก ฉันจะเรียกรปภมาลากตัวเธอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาไหม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ ผู้จัดการเฮล่าครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เอ่อ ท่านประธานคะ คือว่าผู้หญิงคนนี้มาสัมภาษณ์งานที่บริษัทของเรา แต่คุณสมบัติของเขาไม่ผ่าน ฉันไล่ยังไงเขาก็ไม่ยอมไปสักที จะขอทำงานที่บริษัทของเราให้ได้เลยค่ะ
คุณครับ ไหนผมขอดูใบสมัครงานของคุณหน่อยสิครับ
นี่ค่ะ
ผู้จัดการเฮล่าครับให้น้องเขามาเริ่มงานที่บริษัทของเราได้เลยนะครับ
ฮะหมายความว่าไงคะท่านประธาน
จริงเหรอคะจริงเหรอคะท่านประธานขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะ
จริงสิครับพรุ่งนี้คุณมาเริ่มงานที่บริษัทได้เลยนะครับ
ขอบคุณท่านประธานมากๆเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้จัดการด้วยนะคะ ถ้างั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
เชิญครับ
เอ่อท่านประธานคะการศึกษาเขาน้อยขนาดนั้นจะไม่มีผลกระทบกับบริษัทของเราเหรอคะ
โอ๊ย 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 โอ๊ยเจ็บขามากเลยโอ๊ย โอ๊ยคุณครับช่วยผมด้วยขาผมเจ็บมากเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรของแกเนี่ยเสียเวลาฉันชิบหาย
ช่วยผมด้วยครับโอ๊ย ช่วยผมด้วยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยผมไม่ไหวแล้วช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยสายแล้วเนี่ย
โอ๊ย
คุณค่อยๆลุกนะคะ ค่อยๆลุกค่ะ
โอ้
นี่ พี่เป็นอะไรมากไหมคะ
ผมเจ็บขามากเลยผมไม่ไหวแล้วครับเจ็บมากเลยโอ้ย
งั้นเดี๋ยวหนูพาพี่ไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไปค่ะ ฮัลโหลค่ะพ่อหนูหางานได้แล้วนะคะต่อไปหนูจะเป็นคนดูแลพ่อเองค่ะ
ผู้จัดการเฮล่าครับพนักงานบริษัทเราขอแค่เป็นคนที่มีจิตใจดีถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีประสบการณ์หรือว่าความรู้เรื่องงานเราก็ยังค่อยๆสอนเขาได้นะครับ แต่ว่าถ้าพนักงานคนไหนเนี่ยเป็นคนที่จิตใจไม่ดีถึงแม้ว่าเขาจะทำงานเก่งหรือว่าเรียนจบสูงขนาดไหนผมว่ามันก็คงไม่ดีต่อบริษัทของเรานะครับ ต่อไปน้องผู้หญิงคนนี้ผมต้องฝากผู้จัดการดูแลน้องเขาด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะท่านประธาน